แป๊บนึงนะ
ทำไม
แป๊บนึงนะ
แข standby เลยเร็ว
น้องอย่าช้าค่ะพี่เขารีบ
<laughs>
บอส
มีอะไรฉันช่วยไหมฉันช่วยถือได้นะไม่ตัวไหนไม่ถึงฉันถือให้
อ่ะพี่หอมมาเข้าเรื่องเลยนะ
ค่ะ จ้ะ
ปกป้องเขาเป็นบอกว่ามาพับเสื้อผงเสื้อผ้าให้คุณแม่อะไร
ไม่จำเป็นต้องมีแฟนแล้วมั้งตัว
เออ
จำเป็นอยู่
ของพี่หอมเอง
อ๋อเหรอยังจะเป็นอยู่เหรอ
สรุปยังจำเป็นใช่ไหม
ก็คือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดเลยอะไรที่โรแมนติกหรือว่าอะไรหวานๆนะปกป้องเป็นคนนั้นแล้วทำได้ดีมากๆด้วยคือเขาสร้างความอิ่มเอมใจให้กับเราจนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดแต่ว่าถ้าใครสักคนจะเข้ามาไหมก็ welcome อยู่
อ่า
เข้ามาได้แต่ว่าต้องเข้ามาแล้วก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มให้กับเราเราเติมเต็มให้เขาเขาเติมเต็มให้เราอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ผู้ชายที่เข้ามาต้องดีเหมือนพ่อหรือว่าดีเหมือนลูกคะ
ผู้ชายที่เข้ามาต้องดีเหมือนลูกให้ได้สักครึ่งหนึ่งที่ลูกทำ
ซึ่งทุกวันนี้มีเข้ามาบ้างไหม
ไม่มี
จริงเหรอ
ก็เหมือนจะมีแต่ก็อายุห่างกันเกินไปก็มีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าความไม่พอดี
อ่า
รู้สึกว่าหอมโสดมานานมากเลย
ใช่รอบนี้นานมาก เหมือนตั้งแต่มีลูกก็รู้สึกว่าชีวิตมัน happy อะค่ะ
อือหือ
แต่เสียดายความสวยที่ทำมาจากเกาหลีเหมือนกัน
อ่า
ก็รู้สึกว่า
ยังไม่ได้ใช้งาน
เฮ้ยมันไม่มีใครมาใช้จริงๆหรอ
หรือว่ามันกลายเป็นเรื่องที่แบบขาดไปก็ได้ความรักอะ
อ่า
ไม่ได้ใฝ่หาแล้วอะค่ะ
อืม
คืออาจจะไม่ค่อยได้ เชื้อเชิญเข้ามาด้วย
อ๋อเราไม่ได้แบบไขว่คว้า
ปกติถ้าเราชอบใครหรือเรารู้สึกใครน่าสนใจอะเราจะเป็นฝ่ายรุกด้วย
อ่า
อ่า
อ๋อ
ทีนี้เราก็กดความง่ายของเราลงเพราะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้
แสดงว่าเราเพิ่มความแบบว่า ยากขึ้นเข้าหายากขึ้น
คนอาจจะไม่ค่อยได้กล้าเข้าด้วยค่ะ ก็ดูความเป็นตัวเราด้วยแหละ
หรือคนคิดว่าแบบดีเจต้นหอมอาจจะมีอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
หอมว่าตามนิสัยหอมมันเข้ายากผู้ชายเข้าหายากผู้ชายจะกลัว
อือหือ
เขาอาจจะคิดไม่รู้ว่าจะเข้าช่องไหนดี
มีหลายช่องเลยนะคะแต่ขอเพียงท่านบอกมาช่องจะเปิดให้ท่านได้เดินเข้ามาเยี่ยมชมเลยอะค่ะ
เพราะพี่หอมน่าจะโสดหลายปีแล้วนะ
หลายปีค่ะประมาณแบบ
สาม
5 ปี
โอ้
5 ปีอย่างต่ำ
แต่พี่หอมก็เป็นคนอารมณ์ดีอ่ะแบบผู้ชายน่าจะรู้สึกว่าอยากจะเข้าหา
จริง
มันไม่มีโอกาสได้เจอด้วยค่ะก็จะมีแต่แบบฝากเพื่อนมาบอกว่าชอบมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอะมีเงื่อนไขเยอะจริงๆเงื่อนไขแรกท่านต้องรวยก่อนแค่นั้นอะคือถ้าท่านรู้สึกว่าเอ้ยท่านรวยท่านมั่นคงท่านมีเหลือเผื่อแผ่อย่างเงี้ยท่านเปิดโอกาสตัวเองเข้ามาเลยค่ะท่านมีโอกาสสูงมากๆเลยเพราะว่าเราทำงานเหนื่อย
อ่า เออเออ
อืม
เราจริงๆไม่ได้ติดเรื่องอื่นเลยแต่ขอให้มี
ต้องรวย
ด้วยวัยตอนนี้เป็นเรื่องฐานะการเงินแล้วต้องมาแล้วไม่เป็นภาระซึ่งกันและกันคือท่านต้องมีพร้อมของท่านแล้วเราก็มีของเราเราไม่ได้แบบว่ารวยมาแล้วเราจะไปแบบเกาะเขานะไม่ใช่นะแค่เราไม่เกาะซึ่งกันและกัน
เออ อืม
ปัญหาของท่านท่านแก้ได้ปัญหาของเราเราแก้ได้อะไรเงี้ยอย่างนี้ดีกว่า
แล้วอย่างเพื่อนๆคนรอบข้างมีหาให้เหมือนแนะนำหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
เพื่อนน้อยค่ะ <laughs> แล้วเพื่อนก็เป็น LGBT
อ่า
มันเลยไม่ถึงเรา
ระบบปาด
ถ้าเขามีอะไรที่น่าสนใจมันจะผ่านเขาก่อน
อ่า
มันจะมีการกันซีนด้วยค่ะมันไม่ถึงค่ะไม่ค่อยถึง อีมะตูมอุ้ย
เฮ้ยคุณ
คุณมะตูม
เขามีคู่ของเขาแล้วนะ
คือคนชอบเข้าทางมะตูมว่าชอบพี่หอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่รู้ว่ามะตูมน่ากลัวที่สุด
อืม
ใช่ค่ะกินแบบกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวอะไรที่เคยผ่านเขาแล้วเราก็แบบ มันก็ไม่ได้เดี๋ยวมองหน้ากันลำบาก
น้อยไหมถ้าทุกๆเทศกาลเราก็จะแบบโสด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 อย่างเงี้ย
มีแวบๆค่ะมีแวบๆเข้ามาว่าเอ๊ะ เวลานี้เรามันควรจะแบบอยู่กับใครสักคนไหมหรือบางทีเนี่ยปกป้องไม่อยู่บ้าน
อ่าฮะ
ปกป้องออกไปทำกิจกรรมของเขาข้างนอกกับพ่อแม่เขาหรืออะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเหลือเราอยู่คนเดียวที่เราไม่มีกิจกรรมทำเลยในขณะที่คนออกไปข้างนอกกันหมดทำไมเหลือเราคนเดียวมันค่อนข้างเหงา
จะร้องเหรอจะร้อง <laughs> 5 ปีเทศกาลไหนเจ็บที่สุดคะ
5 ปีก็ วาเลนไทน์
อ่า
อ๋อเจ็บสุดคือปีใหม่
ทำไมอ่ะ
มันควรจะแบบเอ้ยพูดหันมาพูดว่า Happy New Year นะกับใครสักคนหนึ่งแต่ปกป้องก็คือหลับแล้วเที่ยงคืนมันก็ไม่ได้
อ่า ซึ่งนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ
ใจจะถึงแล้ว
วันแล้วนะ
เจ็บทุกสิ้นปีค่ะ
เอ้ย
หรือว่าเป็นเพราะเราจัดรายการแบบแนวโค้ชไลฟ์บ่อยๆเลยทำให้รู้สึกว่าเรื่องชีวิตมันน่าเบื่อหรือว่าเอ้ยมันไม่ มันมีหลายอย่างที่เข้ามาให้เรารับรู้อะไรอย่างเงี้ย
ในชีวิตเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ
อือฮึ
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่านั้นสิ่งนั้นเป็นปัญหาแต่คนอาจจะมองว่า อินี่ฉลาดเกินหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เขาไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่เล่นบทแกล้งโง่ได้นะ
อืม
เราเคยได้รางวัลนักแสดงสมทบนะ แล้วคือตอนเนี้ยเราบอกเลยว่าเราไม่แบบงี่เง่าเหมือนแต่ก่อนแล้ว
อืม
เราจะปิดหูปิดตาเลยพอพี่ statement นั่นถึงปุ๊บท่านบอกมาเลยค่ะ
เออ
อยากทานนอกบ้านเหรอคะวันนี้ท่านดูแลตัวเองได้เลยค่ะ ทำได้ด้วยวัยของว่าวัยเปลี่ยนความคิดหอมเปลี่ยน หอมมีความคิดที่สื่อสารง่ายมากขึ้นอย่างตรงไปตรงมามากขึ้นชอบได้ใช่อะไรบอกได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นแฟนก็ยังจำเป็นอยู่กับสำหรับพี่หอม
ไม่ถึงจำเป็นค่ะแต่ว่ามาก็ได้และหอมจะอันนี้ไม่ได้คุยนะคะใครที่เข้ามาเป็นแฟนหอมมาในวันที่หอมตกผลึกแล้วอะคุณจะมีความสุขแบบมากๆเลยอะผู้หญิงคนนี้ทำให้คุณมีความสุขพร้อม support แบบเต็มที่คุณไม่ต้องกังวลใจเลยว่าในอดีตคุณอาจจะเจอผู้หญิงที่งี่เง่ามาห้ามทำนู่นห้ามทำนี่อันนี้ไม่ต้องค่ะอยากทำอะไรบอกมาค่ะพร้อม support
ฉันจะเป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งเลย
มีเงื่อนไขเดียว
เป็นแล้วเป็นคนคลั่งรักด้วยแล้วก็ซื่อสัตย์ด้วยใช้เงินเป็นทำงานเก่งด้วย
เออ
add ไลน์มาได้เลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ค่ะปักตะกร้าตรงนี้เลยกดตะกร้าได้เลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้นหอมแต่จริงๆหลังๆนี่หอมชอบโพสต์ถามในชาวโซเชียลบ่อยเออเกิดอะไรกับชีวิตแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนหรือไม่มั่นใจอะไร
เออปัญหาก๊อกน้ำไม่ไหลก็โพสเออ
เออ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 อะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนรู้สึกว่าเคยคิดว่า Chat GPT จะทำหน้าที่ได้เร็วกว่า
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าบางครั้ง Chat GPT ไม่ฉลาด ตอบคำถามผิด เคยขอเบอร์ให้หาเบอร์โรงพยาบาลนี้สิเอาอีกเบอร์หนึ่งมาให้
อืม
ก็เลยบอกว่าเธอผิดพลาดแล้วนะแล้วเรารู้สึกว่าเพื่อนในโซเชียลนี่แหละที่ตอบได้เร็วที่สุดแล้วก็หลากหลายฉะนั้นบ้านน้ำไม่ไหลไฟดับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างจะถามโพสต์เพื่อนๆในโซเชียล
อืม
ได้ผลแล้วก็แม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยซื้อ iPhone 17 มาแล้วหาปุ่มบันทึกหน้าจอไม่เจอ ก็มีคนมาตอบแล้วตอบเคลียร์มาก ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะหรือเราควรจะหยุดทำเรื่องพวกนี้คนจะรำคาญเราไหมแต่ปรากฏว่าคอมเมนต์บางคนที่บอกว่าพี่ขอบคุณมากที่โพสต์เพราะกำลังหาคำตอบกับสิ่งเหล่านี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นตลาดความรู้
เหมือนกัน เออ
ต้นหอมมันมีค่าและมีคุณประโยชน์กับประเทศแล้ว
อ่า
ถ้าถามเรารู้สึกว่าเราทำประโยชน์อะไรกับประเทศบ้างเนี่ยแหละสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วเราค้นพบแล้วค่ะ
แต่ถ้าบอกอีกมุมหนึ่งคือเรื่องมันก็เกิดจากต้นหอมอย่างเดียวเหมือนกันนะ ใช่ไหมมัน
หรือเขาไม่ถามกันหรือเขาไม่ถามกันก็เราเนี่ยทำอะไรไม่ได้เราลองถามโซเชียลสิเขาตอบเร็วมากเลยนะ
เกิดจากกับเราอ่ะ
อืมอย่างงูล่ะคะงูเข้าบ้าน
งูเข้าบ้านตัวเบ้อเร่อทำยังไง
เออ
มันต้องทำยังไงวะเพราะว่าเคยแจ้งเขาไปแล้ว
อือฮึ
เมื่อไม่เห็นตัวงูเราจะโดนด่าด้วยนะเขาจะด่านะเขาด่านะถ้าเขามาแล้วเห็นตัวงูเรียกกูมาจับอะไร
เออเออ
เออ
แล้วใครมันจะจับตัวงูได้วะ
อืม
เราก็โพสต์ถามโซเชียล
อืม
โซเชียลก็จะบอกเบอร์ลุงคนนี้เลย
อ่า
เออ
ลุงคนนี้เขาจะบอกวิธีการดักงู
อืม
เออ
ก็คือวันนี้ไม่เจองูก็ต้องดักสิมัน
เออ
เขาก็ขึ้นตาข่ายดักงูเลย
อืม
ไม่เกิน3 วัน
ได้ผลเลย
โอ้โหมาตามนัดเลยจ้า มาเบลอเบล่าเลยเราก็ happy แล้ว
งูล่ะงูมา
อยากให้อย่างอื่นมา
เออ
งูมาสิเบลอเบล่าหมายถึงงูเบลอเบล่าใช้กับลุงไม่ได้
เออ
เอาล่าสุดไม่เคยเห็นต้นหอมร้องไห้กลางรายการอะไรขนาดนั้น
ค่ะ เอาจริงๆตั้งแต่ทำงานมา20 ปีไม่เคยมีใครตำหนิการทำงานหอมตรงหน้า แต่หอมรู้สึกสะใจว่า
โอ้
มันแบบมันผิดจริงคือตอนที่เราทำรายการอยู่อะค่ะเราเอาใจลงไปเล่นเกมเราลืมว่าเราทำพิธีกรอยู่แล้วด้วยความที่ทุกคนสนิทกันแล้วทุกคนเคารพกันมันรู้สึกอุ้ยมันเคี้ยวอินอยากจะลงไปเล่นด้วยแล้วลืมว่าหัวโขนที่ใส่เป็นหัวโขนพิธีกร พอนัด พูดมาระเบิดอารมณ์ระเบิดอารมณ์แหละหอมว่าเขาโดนมาเยอะ มันตันความรู้สึกเขาแล้วอะแล้วพอเราอะแทนที่จะทำให้ทุกอย่างมันขมวดได้ดีขึ้นเราดันไปปั่นเพิ่ม สิ่งที่เขาบอกปุ๊บหรือเขาพูดมาเนี่ยนะคะในวันที่ถ่ายทำอ่ะ หอมเป็นคนที่สแกนตัวเองได้เร็วมากเหมือนแบบมนุษย์ robot ที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพบความผิดพบความผิดเมื่อพบปุ๊บอ่ะหอมยกมือไหว้เขาจำได้ว่าหอมยกมือไหว้อยู่มา3 ครั้งแล้วบอกเฮ้ยอันเนี้ยผิดผิดจริงๆเลยอ่ะบรรยากาศในสตูเงียบมากนะคะเพราะว่า มันไม่เคยมีรายการไหนที่พิธีกรถูกตำหนิอย่างรุนแรงกลางรายการ แต่เราอ่ะต้องถ่ายต่อ เพราะเอกกี้ก็ไม่ช่วยเราเอกกี้เป็นคนเล่น play safe เวลาจะพูดอะไรปุ๊บมันจะใช้สะกิดขา ให้เราพูดให้เราพูดแล้วพอเราเกิดเรื่องปุ๊บเราไม่มีฝ่าย support เลยเพราะหันหน้าหนีเลยอย่างนี้เลยแต่เราอะรู้ว่าผิดปุ๊บสิ่งแรกที่ทำคือการขอโทษ หอมขอโทษยกมือไหว้อยู่ประมาณ3 ครั้งนิสาน่ะกำลังด่าอยู่เลยเพราะว่าอารมณ์เขาขึ้นแล้วอะ แต่เขาก็มีสปิริตพอที่เมื่อเรายกมือขอโทษอะจังหวะที่เขาพูดอยู่ว่าพิธีกรแบบแล้วเขาก็โอเคค่ะ แต่หอมรู้ว่าอารมณ์ยังไม่ลงหรอกเพราะว่าเราต้องฮึบเนื่องจากรายการต้อง run ต่อลูกค้าก็รออยู่ พิธีกรต้องโฮงานทั้งหมดให้ได้แล้วก็พอเราโฮงานทั้งหมดปุ๊บมันจะเป็นแบบถ่ายเป็นเบรกเป็นเบรกเนาะพอ cut ปุ๊บมาตูมเข้าชาร์จก่อน กล้องเบื้องหลังเข้าชาร์จเรามาตูมเข้านิสาก่อนว่าเอ้ย you โอเค you ไหวไหมซึ่งเขาก็พูดความรู้สึกมาแหละว่าเขาไม่โอเคเลยเราก็ได้ยินแหละว่าเขาตำหนิเราอยู่อ่ะมันก็เหมือนตันคอรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำให้คนคนหนึ่งเสียใจได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วทุกคนสนิทกับเราหมดเลยอ่ะ เราไม่ชอบทำให้คนที่สนิทกับเราเสียใจเราทำทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่รู้โกติหรือใครหรือวอริเออร์เฟิร์สก็บอกว่าจะร้องไห้แล้วพอพูดว่าจะร้องไห้แล้วอ่ะมันก็ร้องเลย มันก็เลยแบบเหมือนเบรกรายการไว้แป๊บหนึ่ง ซึ่งก็เป็นบทเรียนสำหรับเราเลยว่านี่คือสิ่งที่ ความเป็นมืออาชีพอ่ะอยู่กำลังหลุดความเป็นมืออาชีพอยู่นะแต่ความรู้สึกว่าสะใจมากมันต้องโดนอย่างเงี้ยเพราะว่าสิ่งที่เขาบอกเรามันถูกต้องหมดเลยถ้าไม่งั้นจะไม่มีใครดึงหอมลงมา หอมต้องรู้ตัวเองว่าตอนนี้หอมทำอะไรอยู่มันทำให้หอมได้บทเรียนค่ะแล้วก็ ขอบเหมือนกับ เท็กซ์ไปหาเขาขอโทษขอโทษแบบมากๆเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าพฤติกรรมนี้ไม่ควรออกมาจากความเป็นมืออาชีพ
อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คุยกันได้
เอาจริงๆป่ะคะตอนกลับไปทำรายการนะเราไม่ได้เคลียร์แล้วเราแค่เป็นแค่ข้อความมันมีเส้นอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็นรอยร้าว แล้วเข้ากันไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ไม่มีโอกาสได้คุยกันจนกระทั่งล่าสุดที่ไลฟ์แล้วเชิญเขามา อันนั้นน่ะเป็นรอบเปิดใจจริงๆที่เป็นครั้งแรกของการพูดความรู้สึกต่อหน้าว่าเราเสียใจขนาดไหนหอมรู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นเป็นวันที่ปลดล็อก เรารู้สึกดีขึ้นมากๆเลยค่ะก็คือณวันนี้หายไม่มีอะไรขาดใจแต่มันไม่แน่
คือหมายถึงนัดไม่แน่
นัดไม่แน่
ไม่รู้ว่าเขามีอะไรเปล่า
เราไม่ได้ถามเขาเหรอว่าเขาเคลียร์ไหม
ไม่เขาก็พูดวันนั้นเลยว่าตอนแรกเขายอมรับเลยว่าเขาจะไม่ตอบเทคข้อความหอมด้วยซ้ำเขาจะตอบแค่คำว่าค่ะ คือหอมพิมพ์ยาวมากอะแล้วเขารู้สึกว่า อารมณ์ไม่ลงแล้วพี่หอมควรจะได้รับบทเรียนเขาจะพิมพ์แค่คำว่าค่ะคำเดียว
ซึ่งคำว่าค่ะมันเจ็บ
หอมเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยจ้ะ
เออ
เข้าใจป่ะว่าเรารู้สึกผิดกับอะไรสักเรื่องหนึ่งอะแล้วเราอยากรู้ว่าเราได้รับการอภัยไหมอะ
อือฮึ
ซึ่งคำว่าค่ะต่อให้พูดแค่คำว่าค่ะมันเป็นการบอกว่าเขายังไม่อภัย
อืม
เราตายแน่ แต่ดีว่าเขาก็ให้เกียรติในการเขาก็ตอบเราเพื่อให้เราสบายใจแต่สุดท้ายแล้วอะการเคลียร์การเจอกันต่อหน้าดีที่สุดมันปลดล็อกเลยอะเหมือนยกภูเขาออกจากอกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปใครอินเสิร์ตทุกคน
พี่หอมฝั่งนี้ก่อนนะ